กี่ยวข้าวอยู่ดีๆ แล้วรถมีอาการไม่เท่ไม่เฟี้ยว จะทำยังไงให้สาวเหลียวมอง ผมขอแนะนำปากขยายจากทางร้านเรา คุณภาพดีเพราะการันตีจากผู้ใช้จริง ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากจังหวัดไหนๆก็นำไปใช้ อย่างเช่นพี่นราศักดิ์จากจังหวัดบุรีรัมย์จัดเป็น DC 70 ขยายเป็น 95 ตัวปากสีเหลืองพร้อมกับสีส้ม พี่สมศักดิ์จากจังหวัดศรีสะเกษจัดเป็น DC 70 ขยายเป็น 95 ตัวปากสีแสดและแดงเลือดหมู พี่บัญชาจากจังหวัดหนองคายจัดเป็นโครงดาวสีแดง ราวนิ้วโน้มสีเหลือง ป๋าใหญ่ใจดีจากจังหวัดชัยภูมิจัดเป็นโครงดาวสีเลือดหมูตัวปากสีแดง และขอขอบคุณคุณพี่อีกหลาย ๆ จังหวัดที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงครับ คนไหนที่นำไปใช้แล้วก็ต้องบอกว่าของแท้ เพราะของแต่งที่ทางร้านเราจัดไปให้ก็จะเป็นโครงดาวแบบซิ่งมีดาวตรงกลางเหมือนรถเกี่ยวใหญ่เป็นดาวหกแฉกหนวดกุ้งเป็นของแท้เสงที่นำไปใช้ในรถเกี่ยวใหญ่ ฝาครอบข้างบนล่างเป็นเหล็กพร้อมโลโก้ MCT ใช้งานได้ทนทานแน่นอน และก็ยังมีงาแบบซิ่งสวยๆ เพื่อการลกข้าวที่ง่ายขึ้น คุณภาพมากมายแต่สบายกระเป๋า และตอนนี้ร้านมีชัยแทรกเตอร์ของเราเปิดจองปากขยาย พิเศษสุดๆสำหรับท่านที่จองปากขยายรถเกี่ยวคูโบต้าทุกรุ่น โปรโมชั่นฟรีน้ำมันเครื่องรถแทรกเตอร์1แกลลอน สิทธิพิเศษให้กับผู้จองวันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 68 เท่านั้นครับ